รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มะลิ
ในโลกที่วกวน
เป็นเด็กจิตใจดี อยู่ในครอบครัวที่ยากจน
ต่างคน
เธออยู่กับน้องสาวตัวน้อย
ต่างคน ต่างหา
กับพ่อที่ทำงาน หาเช้ากินค่ำ
ไม่เห็นเงามืดของตน
มะลิเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
บดบัง
แล้วมาอะไรล่ะจ๊ะเหนื่อยไหมลูก
ด้วยอวิชชา
ไม่เหนื่อยค่ะ
เปิดใจสักนิด ชุดคิด มองความจริงแห่งชีวิต
ลูกทั้งสองขยันจริงๆ
สัก
ช่วยพ่อแม่ได้
มองใจ
เก่งมากๆลูก
ด้วยพระธรรมล้ำค่า
ช่วยกันเก็บ
สะท้อนความจริง กระจกส่องชีวิตคือพระธรรมสะท้อนเงา
พี่มาลีหนูหิวข้าว พี่มาลีทำอะไรน่ะ
วันนี้พี่จะต้มข้าวต้มให้กิน
เย้ ได้กินข้าวต้มฝีมือพี่มาลีอีกแล้ว เย้
ปะ
พี่มาลีใกล้เสร็จหรือยัง
รอแป๊บนะ
หิวจังเลย
ใกล้เสร็จแล้วแหละ ระวังร้อนนะ อร่อยไหมมาลัย
อร่อยค่ะพี่มาลิ
ในโลกที่วกวน ต่างคน ต่างคนต่างหา ไม่เห็นเงามืดของตน บดบัง ด้วยอวิชชา เปิดใจสักนิด ชุดคิด มองความจริงแห่งชีวิตสักครา มองใจด้วยพระธรรมล้ำค่า จะสะท้อนความจริง
กินซะเจ้าหมาน้อย
น่ากินจังพี่มาลิ
ปะกลับบ้านกันเอาไปให้พ่อกินด้วย
ดีแล้ว แล้วนี่ใครล่ะสองคนเนี้ย
ลูกสาวครับ
อืม
มาลิมาลัยสวัสดีเสียสิลูก
สวัสดีค่ะ
พ่อพ่อพ่อวันนี้มีไก่กินด้วยพ่อ
ไปเอาไก่มาจากไหนล่ะลูก
หนูกับน้องเห็นหมามันกินก็เลยอยากกิน แต่รู้ว่าพ่อไม่มีตังค์ก็เลยแย่งมันมา ไม่บาปใช่ไหมพ่อ
ได้ลิ้มลองรสแห่งธรรม ได้มองเห็นความจริง
อายุเท่านี้ทำไมต้องลำบากขนาดนี้ด้วย โรงเรียนก็ไม่ค่อยได้ไป เงินก็ไม่มี ถึงไปก็ถูกเพื่อนล้อถูกเพื่อนรังแกอีก
ได้ลิ้มลองรสแห่งธรรม ได้มองเห็นความจริง